ครับต้นหน้าวัวต้นนี้นะครับ อยู่กับผมมา ปลูกตรงกระถางนี้มาประมาณห้าปี ดอกออกตลอดนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะบอกนะครับกับคนที่เลี้ยงต้นไม้อยู่ บางคนที่ถามมาบอก เอ๊ะทำไมต้นไม้ที่บ้านปลูกแล้วมันไม่สวยดอกไม่ออกอะไรต่างๆนะครับ ผมจะพูดอย่างนี้นะว่าต้นไม้นะครับ ถ้าเขาได้อยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่นะครับ ที่ที่เขาควรจะอยู่สภาพแวดล้อมอากาศแสง พอเพียงนะครับ กับการเจริญเติบโตของเขาครับเขาก็จะมีดอกสวยงามเนี่ยครับออกดอกตลอดนะครับ ดอกหน้าวัวนี่ออกดอกตลอดอ่าหน้าวัวเนี่ยออกดอกตลอดปีนะครับนะครับปลูกอยู่ที่บ้านผมมีดอกตลอดปี ดังนั้นนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ สิ่งเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับคนเลี้ยงต้นไม้ปลูกต้นไม้นะครับ หากว่าต้นไม้ที่บ้านท่านไม่ยอมออกดอกหรือไม่สวยครับ แสดงว่าต้นไม้ของท่านครับ มันอยู่ในที่ที่มันไม่ควรจะอยู่ มันเลยไม่ออกดอกเลยไม่สวยนะครับ นี่เป็นปัจจัยหลักสำคัญเลยนะครับ ต้นไม้นะครับ ถ้าเขาได้อยู่ในที่ที่มีแสงพอเพียง ปริมาณน้ำเพียงพอ ไม่เยอะเกินไม่น้อยเกินนะครับ เขาก็จะออกดอกสวยงามตลอด แล้วก็ เป็นฟอร์มที่สวยงามตลอดนะครับ อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับต้นไม้ไม่ว่าจะชนิดไหนนะครับ ให้เขาอยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่และเขาก็จะสวยงามนะครับ ดอกหน้าวัวนะครับเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงรำไรนะครับ ไม่ชอบแสงมากนะครับ แต่ก็ยังต้องการแสงนิดหน่อยนะครับผม